สวัสดีครับผมวันนี้ ผมพากันมาตกที่สะพานท่าเลนนะครับ วันนี้เป็นเวลาช่วงเย็นๆนะครับผม ก็ประมาณ เกือบ5 โมงครับผม วันนี้ก็ได้มาลองครับผมมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เบ็ดเป็นเบอร์เล็กนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทรายครับผม จะมีงานปลาทรายอันนี้ตัวแรกนะครับผม มีหลายช่วงนะครับแต่ว่าได้ถ่ายแค่บางตอนเพราะว่ากดไม่ทันบ้างนะ ตัวนี้จะเป็นงานปลาทรายนะครับ ไซส์ก็สวยอยู่นะครับผม ไซส์สวยอยู่ วันนี้ก็มา2คนหลานครับผม เป็นเกมเล็กๆครับผมใกล้บ้านใกล้บ้านครับผม ใช้เวลาสั้นๆงบไม่เยอะนะครับ ก็มาอย่างนี้ อีกแป๊บนึงผมก็ได้ขึ้นไปบนแพนะครับผมแพวันนี้แพจะมี2ลำนะ อีกลำหนึ่งเขาจะจอดที่ผมตกที่แรก ผมก็ได้หย่อนไปข้างข้างนะครับผม วันนี้บอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะว่าเสียงเครื่องเรือมันมากมันเยอะปลากินตั้งหลายช่วงผมไม่ค่อยได้ถ่ายหรอก ตัวนี้เป็น ลูกประทัดนะครับผม ลูกประทัดส้ม ครับผมอ๋อนี่อีกหนึ่งตัวครับผม มีเยอะนะที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นข้างฝอยหรือข้างปาน นะ ตัวนี้เป็นข้าง ดูวันนี้ได้กุ้งไซส์ใหญ่ไหมครับผมไปซื้อจากแมคโครเขาเซลล์ครับผมกิโลละ180 บาทผมได้ซื้อมา300 กรัมประมาณ3 ขีดครับ ตอนนี้มีน้องเขาตกอยู่ด้านนู้นนะครับน้องเขามากับ แพหินแพทรายของเรือเกาะยาวนะครับ ลำนี้ก็จะเป็น ข้างฝอยหรือข้างปานนะครับตัวไม่ค่อยโตนะครับ แถวนี้น่าจะโตเรื่องปลาทรายครับผมปลาทรายใช้ได้อยู่นะ แต่อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ยกเว้นว่าอาจจะผิดคิวมีปลาใหญ่ด้วย ช่วงนี้ก็ได้หลายตัวนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้กด ไม่ค่อยทัน แล้วก็จะมีแพอีกหนึ่งลำที่จะเข้ามา เขาจะมาจอดนะ ผมก็ได้ทำการเตรียมลือครับผม เพราะว่าแพเขา จะมาจอดเดี๋ยวผมก็จะไปตกอีกฝั่งซ้ายของเรือของแพทุกสายนะครับผม วันนี้เป็นเกมเล็กๆตอนเย็นนะครับผมตอนเย็นก็จะมืดแล้ว แถวนี้ปกติก็เอาเรือมาตกได้นะครับผมก็เอาเรือลำเล็กลงบ่อยนะตรงนี้สามารถลงได้น้ำตายน้ำใหญ่น้ำไม่เดินก็ลงได้ แต่ต้องเป็นเรือไม่ใหญ่นะเพราะว่าเวลาขึ้นมันจะไม่ลำบากนะครับผมตรงนี้ ปลาก็กินนะครับผมแล้วก็แพเขาจะเข้า อันนี้จะเป็นข้าวปานตอนนี้ไซส์ใช้ได้นะ ไซส์ใช้ได้เลยตัวนี้ ผมเล่นเป็นเกมเล็กมากกว่าครับผมเป็นหน้าดินนะ เบ็ดที่ใช้นี่ก็จะเป็นเบ็ดกล่องครับกล่องร้อยตา แล้วกล่องประมาณแค่27 บาทเองครับ โอ้เวลาเขาถอยแพเข้าสะพานนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะครับผม เพราะลำมันใหญ่มาก นี่คือวิธีถอยนะผมจะถ่ายให้ดูนิดหน่อย วันนี้น้ำขุ่นน้ำไม่ใสครับผม น้ำไม่ใส แต่ถ้าว่าน้ำใสอะตรงนี้จะเป็นปลาทรายเยอะมากแต่วันนี้น้ำมันขุ่น มันก็น่าจะมีเป็นน้ำฝนครับผมที่ไหลลงมา ช่วงนี้ฝนตก บ่อยมาก ครับผม พอหลังจากนี้ก็เครื่องยนต์เขาได้ติดเครื่อง ปลามันก็จะเริ่มจะไม่ค่อยกินแล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะออกทริปจากที่นี่ไปให้ดูเอาเรือออกจากท่าเรือนี้ วิธีขึ้นวิธีลง สบายมากนะครับ เพื่อนๆท่านไหนเอาลงมาได้นะลงทางนี้ แล้วก็ไปตกที่ไฟเว็บ2ด้านหน้าก็ได้นะครับผมหรือจะไปตกที่แหลมจมูกควายก็ดีนะปลาก็ใช้ได้อยู่ สายโศกลูกปลาก็ถือว่าสุดยอดสำหรับงานตรงนี้ วันนี้ถ้าว่ามีเวลาก็อาจจะมาเฝ้าพงแดงอะไรได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับ นิดๆหน่อยๆครับทริปนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงได้ นะครับ โอเคครับผมก็ได้ไปตกอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าฝั่งนู้นเรือเขาจอดเขาติดเครื่องแล้วก็ ปลามันก็เริ่มจะไม่กิน ละ ก็ได้กัน2 คน แต่ว่าเขาติดเครื่องปลามันกินน้อยมาก แต่ว่าวิวสวย วิวหลักล้านครับผมที่นี่ ความสดใสไม่ต้องพูดถึงเลย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำลงสุดแล้วนะครับผมช่วงนี้ มันน่าจะหมดเวลาลูกปลาเล่นแล้วครับผม คันที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นคันสไลด์นะครับผมสไลด์20ญี่ปุ่นมือสองนะ แล้วก็ ลอกนี่ก็จะเป็นของ ชิมาโน่สเตล่า BBX นะครับ เป็นไอตัวที่ มีเบรกนะครับผม อ๋อครับผมวันนี้ก็น่าจะจบทริปเท่านี้ นี้จะเป็นปลาที่ว่าไปตกกันมาวันนี้2 ชั่วโมงครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับผมเพราะว่า วิ่งหนีจาก แพด้วยนะครับ ยังไงก็ครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดตามนะครับ